สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันนี้เริ่มกันที่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ผู้ประกอบการของบริษัท Century21 ประเทศไทยนะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยในปีนี้ แล้วก็ผลกระทบที่ได้รับจากสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ คุณกิติศักดิ์ จำปาทิพย์พงศ์นะครับ CEO ของ Century21 ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาการเมืองส่งผลต่อการเปิดตัวโครงการใหม่ๆ ทั้งคอนโดมิเนียมและบ้าน ซึ่งคาดว่าในช่วงไตรมาสแรกปีนี้จะมีการเปิดตัวคอนโดมิเนียมใหม่เนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยไม่ถึง 10 โครงการนะครับ ส่วนที่เตรียมเปิดในเดือนมีนาคมก็จะเลื่อนออกไปเป็นช่วงไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 แทนนะฮะเพราะว่ามันมีความกังวลถึงกำลังซื้อนะครับถึงอารมณ์การใช้จ่ายของประชาชนผู้บริโภคที่อาจจะเลื่อนการวางแผนในการซื้อนะอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของบ้านและคอนโดออกไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะส่งผลให้ภาคธุรกิจโดยรวมภาคอสังหานั้นไม่ขยายตัวนะครับหรืออย่างน้อยขยายตัวต่ำที่สุดเนี่ย ในรอบ 2 ปี นะครับในรอบ 2 ปีนะครับเป็นคำเตือนจากคนที่เป็นผู้บริหารธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ ที่เขาพูดง่ายเจอพิษการเมืองยืดเยื้อถึงขั้นที่มีผลกระทบในเชิงจิตวิทยาของนักลงทุนและผู้บริโภคแล้วก็มีผลกระทบแน่นอนต่อการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐ ซึ่งในที่สุดแล้วมันก็มีผลโดยทางอ้อมไปถึง กำลังซื้อของประชาชนทั่วไปอยู่ดีนะฮะโดยสรุปเนี่ยนะฮะมาดูว่า ในช่วงเดือน 2 เดือนแรกของปีนี้นั้นมีอะไรบ้างที่เป็นปัญหาที่เป็นผลกระทบโดยตรงจากการเมืองยืดเยื้อมาถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะฮะยอดขายอสังหาเนี่ยในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ตามการประเมินของทาง CEO ของ Century21 เนี่ยอาจจะหดตัวลง 30-40% นะครับมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ย ผ่านไปแล้วอาจจะหดตัว 30-40% ที่เขาประเมินดูนะฮะ ถ้าไปดูแนวโน้มของสิ่งที่จะมาทดแทนเนี่ยปรากฏว่าที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยแปลงใหญ่ขนาด 20-30 ไร่เนี่ยกลับขายได้มากกว่าขายได้ดีกว่านะฮะซึ่งถ้าไปดู ย่านนะฮะในซอยเนี่ย ขายได้ดีนะทำเลที่รับความนิยมก็คือลาดพร้าว ถนนใหญ่อย่างรัชดาภิเษกงามวงวานเกษตรนวมินทร์รามอินทราพระราม 2อันนี้ยังขายได้ดีอยู่แล้วราคาเฉลี่ยที่ดินก็จะอยู่ในบริเวณนี้ประมาณ 40,000 ถึง 55,000 บาทต่อตารางวานะฮะ ถ้าไปดูย่านที่เป็นธุรกิจ ย่านธุรกิจไปเลยเนี่ยมากกว่าที่อยู่บนจอนี้เนี่ยนะย่านธุรกิจอื่นๆเนี่ย ที่ดินก็จะแพงขึ้นประมาณ 10% ประมาณร้อยละ 10นะครับ ที่ดินในทำเลใหญ่ในย่านธุรกิจอย่างเช่นเพลินจิตหลังสวนวิทยุนะราคายังคงเพิ่มขึ้นประมาณ 10% นะครับซึ่งต่ำกว่าปีที่ผ่านมาที่มีการปรับเพิ่มขึ้น 18-30% นะส่วนแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายอย่างเช่นเจริญนครตลาดพลูบางว่าราคาที่ดินปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 10% เล็กน้อย นะเส้นรัตนาธิเบศเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าผู้บริหาร Century21 ท่านนี้กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1 ไตรมาสแรกเนี่ย เพราะผลกระทบที่มีต่อจิตวิทยาของนักลงทุนและผู้บริโภคเนี่ย การซื้อคอนโดนะฮะการซื้อคอนโดการซื้อบ้านนั้น เริ่มมีการชะลอไปและในที่สุดแล้วมีผลต่อการชะลอการเปิดตัวโครงการแต่ในขณะเดียวกันการลงทุนในการเข้าไปซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆที่ดินแปลงใหญ่ๆในย่านที่ไม่ใช่ย่านธุรกิจแบบเกรด A เต็มๆนะฮะคือเราไม่ได้พูดถึงเพลินจิตหลังสวนวิทยุสีลมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นย่านธุรกิจรองลงมาที่สามารถ ปลูกบ้านได้ ปลูกบ้านจัดสรรได้ทำโครงการในอนาคตได้ปรากฏว่าการซื้อที่ดินในย่านพวกนั้น กลับมีราคาที่ดินที่สูงขึ้นกว่าอัตราที่เพิ่มขึ้นในภาคธุรกิจอันนี้ก็บ่งบอกอะไรบางอย่างเหมือนกัน นะครับว่ามันมีความเสี่ยงที่มีอยู่ ในส่วนของภาคธุรกิจแต่ในขณะเดียวกันเหมือนกับว่าราคาในย่านธุรกิจมันสูงอยู่แล้วถ้าเทียบกับย่านอื่นๆซึ่งเป็นย่านรองลงมานะครับแต่ว่าที่ชัดๆก็คือว่าผลกระทบมันมีและมันมีต่อจิตวิทยาของผู้บริโภค และแน่นอนก็มีจิตวิทยาของตัวเจ้าของโครงการด้วยนะฮะว่าเขาจะเปิดโครงการเมื่อไหร่แน่นอนการเปิดโครงการเนี่ยถ้าอยู่ดีๆมาเปิดตอนที่ม็อบชุมนุมกันอยู่ตอนนี้ไม่มีรัฐบาล เต็มอำนาจเนี่ยมันก็คงจะเปิดแล้วแบบไม่เป็นข่าวไม่เป็นกระแส คนก็อาจจะไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะซื้อนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่น่าลองคิดดู
How this I think what we're seeing is that